นะโม สัมมา สัมพุทธานัง ปรมัตถทัสสีนัง ศีลาธิคุณ ปารมิปัตตานัง ขอนอบน้อมแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลาย ผู้เห็นอัตถะอันยอดเยี่ยม ผู้บรรลุถึงคุณปารมีมีศีลเป็นต้น ขออาราธนาครูบาอาจารย์ทั้งหลายผู้หวังประโยชน์เกื้อกูล พรหมจักรวาลปกป้องผองภัย บ้านเรือนมีสุข สำเร็จทุกอย่าง เจริญพร ท่านสาธุชนทั้งหลาย รายการ ธรรมยาใจ มาพบกับท่านสาธุชนทั้งหลาย ทางสถานีวิทยุพลม2คลื่นความถี่ 963 กิโลเฮิรตซ์ ในช่วงเวลาประมาณ 9 นาฬิกา ถึง 9 นาฬิกา 30 นาที ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ญาติโยม ก่อนโมทนาญาติโยมที่ได้ร่วมทำบุญกันมานะก็มีคุณโยมอนนบ อาติลักษณะ ร่วมทำบุญสร้างเรือสำเภาแก้วสำเภาทองนะเรือสุพรรณหงส์มา 1,000 บาท ร่วม บุญนะ บวงสรวง เรือสุพรรณหงส์มา 300 บาท แล้วก็หล่อเทียนมา 200 บาทแล้วก็ทำบุญสร้างบันไดมา 500 บาท ก็โมทนาญาติโยมทุกๆคนนะที่ได้ร่วมทำบุญกันมา สำหรับ วันนี้ ก็ยังอยู่ในช่วงการ ไว้อาลัย ต่อพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ซึ่ง วันที่ 9 พฤศจิกายนวันนี้นะ ก็ได้ประกาศบอก ญาติโยมว่า มาร่วมกันหล่อเทียน 10 เล่ม นะมาร่วมกันหล่อเทียน10 เล่ม โดย9เล่มนั้น จะได้ นำไปบูชา นำไปสักการะ พระบรมศพ ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช แล้วอีกหนึ่งเล่ม ให้ญาติโยมนำไป ลอยกระทงนะหมายถึงลอย เคราะห์ลอยโศกลอยโรคลอยภัยต่างๆนะญาติโยมนะ ให้หมดไป โดยตั้งใจว่า เทียน9เล่ม นั้นก็จะนำ ไปสักการะ พระบรมศพ ในวันที่14พฤศจิกายนญาติโยม คือวันลอยกระทงนั่นแหละเพราะปีนี้วันลอยกระทงเนี่ย ที่ว่าเป็นวันซุปเปอร์มูน ก็คือวันพระจันทร์ เต็มดวงใหญ่ ใหญ่ที่สุด นะ ในรอบ18ปี แต่ว่า ก็มีหมาย กำหนดการอื่นเข้ามา แทรก นะในวันที่14ก็หมายถึงว่า วันที่14นั้น ต้องทำการบวงสรวง เรือสุพรรณหงส์ นะก็เลยเป็นอันว่าเทียน9เล่มนะที่พากันหล่อวันนี้นี่ก็ เอาไว้ นะ นำไปสักการะบูชาพระบรมศพในวันต่อไปอีกญาติโยมนะเพราะว่าวันที่14นั้น มีงานแทรกเข้ามาเพราะว่า วัน ลอยกระทงก็คือวันขึ้น15ค่ำ เดือน12เนี่ย วันซุปเปอร์มูนเนี่ยเป็นวันที่ควร ทำพิธี เสริม นะเสริมพลังของพญาราหูพอดีวันจันทร์ แล้วก็พอดีว่าการบวงสรวง เรือสุพรรณหงส์หรือเหมราชเนี่ย ก็จำเป็น นะที่จะต้องทำ เพราะว่าเป็นการเปิด ให้เหมาะสมกับฐานะของเรือสุพรรณหงส์ นะคือเหมราชา แล้วก็ สุภวารี ฉะนั้นวันนี้ก็เลยพิเศษญาติโยม นะชักชวนญาติโยม นอกจากวันนี้วันที่9พฤศจิกายนนะ พุทธศักราช2559ซึ่งเป็นวันพุธเนี่ยนะวันนี้ นอกจากหล่อเทียนสวดมนต์แล้วนะ วันที่14พฤศจิกายนซึ่งเป็นวันจันทร์ ช่วงเช้านะก็มาร่วม บวงสรวง เรือสุพรรณหงส์กัน นะบวงสรวงเหมราชา สุภวารี แล้วก็ พระสยามเทวาธิราช พระเสื้อเมืองพระทรงเมือง พระการชัยศรีเจ้าหอกลองเจ้าเจตคุปนะซึ่ง เป็น เทพชุดใหม่นะญาติโยม นะที่มาประจำ นะที่มาเป็น พลังของบ้านของเมือง นะซึ่งอาตมาเอง ก็เลย นะอย่างเมื่อวันวานนะที่ประกาศว่าจะบวงสรวงปุ๊บ นะตอนประมาณเที่ยงคืนนะออกอากาศรายการชาดกพุทธจริยาปรากฏว่าฝนตกอย่างหนักเลย เขามารอกันเพื่อ ให้ ได้บวงสรวง ให้เปิด ให้ท่าน นะ ฉะนั้น วันที่14พฤศจิกายนนะซึ่งเป็นวันจันทร์เนี่ยก็เลย ต้องจัด นะการบวงสรวงพิเศษขึ้นมา แบบปุ๊บปั๊บอย่างที่บอกญาติโยมนะ แต่ว่าการ ทำพิธี ก็ ญาติโยมมาร่วมกัน นะร่วมกันทำบุญ บวงสรวงนะเป็นการ เป็นสิริมงคลเพราะว่าเป็น นะ เหตุให้ มั่งมีสีสุข กับประเทศชาติบ้านเมือง นะ ซึ่ง เป็นวันที่สมบูรณ์ที่สุดเลยญาติโยมนะวันจันทร์เนี่ยวันที่14ซึ่งเป็นวัน ที่ ซุปเปอร์มูนนะวันที่พระจันทร์เต็มดวงเรียกว่า มันสมบูรณ์ที่สุดแล้ว ที่จะบวงสรวง นะก็คือ พญานะ เรือสุพรรณหงส์นี่ก็คือเหมราชาแล้วก็สุภวารี นะแล้วก็ พระสยามเทวาธิราช พระเสื้อเมืองพระทรงเมือง พระการชัยศรีเจ้าหอกลองเจ้าเจตคุปนะซึ่ง เป็นชุดใหม่นะหลังจากชุดเก่าที่ผ่านมานั้นก็เดินทางตามเสด็จ ในหลวงไป นะแล้วก็ชุดใหม่ก็มาเข้าประจำทำหน้าที่ตำแหน่ง เราก็ทำหน้าที่บวงสรวง นะ รับนะอัญเชิญนะรับแล้วก็ เหมือนกับ ตั้งพิธีรับ ท่านนะให้สมเกียรติ ของท่านนั่นเองญาติโยมซึ่ง อาตมาเองได้ ค้นหานะคำว่า เหมราชา เหมราชาเนี่ยปรากฏอยู่ในละครโบราณ นะเป็นเพลง นะอยู่ในเรื่องศิลปชัย แล้วปรากฏในราชนิพนธ์ของ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่6ได้ ประพันธ์ได้พระราชนิพนธ์เอาไว้ ลองฟังดูนะญาติโยมวันนี้นะฟัง บารมีพระมากล้นรำพัน พระพิทักษ์ยุติธรรม ถ่องแท้ บริสุทธิ์ดุจดวงตะวันส่องโลกใสแห่ ทวยราชรักบาทแม้ยิ่งด้วยปิตุรงค์ นี่หมายถึงพระมหากษัตริย์ญาติโยมนะ พระมหากษัตริย์ไทยทรงเป็นจอมทัพไทยมาทุกยุคทุกสมัย สืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษ ที่ได้รวบรวมเผ่าไทยตั้งขึ้นเป็นราชอาณาจักรไทยณผืนแผ่นดินไทยแห่งนี้ คำว่าพระมหากษัตริย์หมายถึงนักรบผู้ยิ่งใหญ่ หรือจอมทัพ เพราะในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ ชาติที่เข้มแข็งเท่านั้น จึงจะดำรง คงความเป็นชาติอยู่ได้ ชาติที่อ่อนแอก็ตก ไปเป็นที่อยู่ ในครอบครอง ของชาติอื่น ความเข้มแข็งที่สำคัญยิ่งคือความเข้มแข็งทางการทหาร ความเข้มแข็งในด้านอื่นๆเป็นส่วนประกอบซึ่ง ก็จะขาดเสียมิได้ เนื่องจากการศึกมิได้ทำอยู่ตลอดไป ระยะเวลาว่างศึกมีอยู่ มากกว่า ในห้วงเวลาดังกล่าวก็จะมีการสร้างเสริมความแข็งแกร่งในด้านต่างๆเพื่อความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและความอยู่ดีกินดีของอาณาราษฎร ชาติไทยเป็นชาติที่มีอารยธรรมสูงมาแต่โบราณกาล ดังนั้น องค์ประกอบอันเป็นแบบฉบับแสดงถึงความเป็นจอมทัพไทย จึงมีอยู่ จึงมีอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ มีสัญลักษณ์ ที่เป็นเอกลักษณ์ของไทยมีความสง่างามสมพระเกียรติยศแห่งจอมทัพไทย โขลงช้าง ยังมีพญาสาร ครอบครองบริวารทั้งหลาย ฝูงโคขุนโคก็เป็นนายมุ่งหมายนำพวกไปหากิน ฝูงหงมีเหมราชา สกุณามีขุนปักสิน เทวายังมีสักกริน เป็นปิ่นเทวันชั้นฟ้า ชนเผ่าจะตั้งเป็นคณะ จะต่างคิดเกะกะตามประสา จะอยู่ได้ดีกี่เวลา ดูหน้าจะยับอับจน จำเป็นต้องมีหัวหน้ากะการบัญชาให้เป็นผล กองทัพบริบูรณ์ผู้คน ไม่มีจุมพลจะสู้ใคร นะญาติโยม ตอนนี้ นะมีตรงนี้ญาติโยม ฝูงหงส์ มีเหมราชา ฉะนั้น เรือสุพรรณหงส์เนี่ย เหมราชา แล้วก็สุภ วารี มาประจำอยู่ เหมราชาเนี่ยนะ ก็เป็น ราชาแห่งหงส์ทอง ราชาแห่งฝูงหงส์ นะซึ่งมีศักดิ์มีสีนะ สกุณามีขุนปักสินนะอย่างนกก็จะมีพญาครุฑ แต่นี่ก็มีเรียกว่าเป็นฝูงอีกฝูงหนึ่ง นะหงส์นี่ก็คือเป็น สัตว์สูงนะแล้วก็มีเหมราชาฉะนั้นเรือสุพรรณหงส์เนี่ย เหมราชากับสุภวารี จึงเป็น ฐานะ ที่ เราควรต้อนรับ การบวงสรวง ก็คือการยินดีต้อนรับ เหมราชากับสุภวารี โดย การกระทำนะหลังจากที่เราเปล่งคำพูดไปแล้วว่าต้อนรับ ตอนนี้ การที่เราจัด ของบวงสรวง นะทำให้เหมาะสมกับฐานะของเหมราชา ย่อมเป็น ความเหมาะสม นะทำให้สมกับฐานะของเหมราชา แล้วก็สุภวารี นะซึ่งมีบริวารก็เป็นพระสยามเทวาธิราช พระเสื้อเมืองพระทรงเมืองพระการชัยศรีเจ้าหอกลองเจ้าเจตคุป นะซึ่งอาตมาเองก็บอกแล้วว่า ท่านนะมาบอกให้พูดว่า จงมั่งมีสีสุข เนี่ยฉะนั้น เป็นพระราชา นะฝ่ายที่มา เป็นสัญลักษณ์ ของประเทศชาติบ้านเมือง นะคือ เหมราชาญาติโยมฉะนั้นมีมาตั้งแต่โบราณนะ ชื่อนี้ นะพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะได้ทรง พระนิพนธ์เอาไว้ฝูงหงส์มีเหมราชาเนี่ย ฉะนั้น วันที่14วันจันทร์นะวันนี้ก็เลยจำเป็นที่จะต้องพูดพิเศษนะ มาร่วมกัน บวงสรวง เหมราชากันญาติโยมนะเรือสุพรรณหงส์เหมราชา สุภวารี นะเพื่อเราจะได้ ความมั่งมีสีสุขนะเกิดขึ้นกับประเทศชาติบ้านเมืองกับพวกเราทุกๆคนนะญาติโยม เกิดความมั่งมีสีสุขมีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้ได้ทำบุญทำทาน ดังพระเวสสันดรโพธิสัตว์ในทุกภพทุกชาติต่อไปนะญาติโยมฉะนั้นก็ยินดี ที่เราจะทำฉะนั้นก็มาร่วมทำกันวันที่14นะวันจันทร์เป็นวันพระใหญ่นะวันลอยกระทง ร่วมบวงสรวงกันอ้าววันนี้เท่านี้ก่อนก็แล้วกันญาติโยมพิเศษ ญาติโยมที่ฟังรายการนะประสงค์ที่จะร่วมทำบุญบำรุงรายการธรรมะที่กำลังออกอากาศ ร่วมทำบุญในการสร้าง เรือ สร้างบันไดสำหรับขึ้นไหว้พระพุทธเจ้า28พระองค์อันใหม่อยู่ด้านหน้าท่านท้าววิรัมปนาสูรหรือพระพิทักษ์ธรรม ร่วมทำบุญสร้างเรือสำเภาแก้วสำเภาทองซึ่งเป็นเรือสุพรรณหงส์ ถวายพุทธเจ้า28พระองค์เป็นพุทธบูชา เพื่อเป็นราชพาหนะให้กับบูรพกษัตริย์ของชาวไทยทุกพระองค์พระบรมวงศานุวงศ์ข้าราชบริพารประสบนิกรในทุกๆราชวงศ์และก็พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะ ตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของญาติโยมโดยติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์ 02 912 0369 02 912 0369 02 912 1971 02 912 1971 ทางไปรษณีย์พระมหากรีธาวชิรยาโน วัดเลียบราชบำรุงบางซื่อกรุงเทพ 10800 พระมหากรีธาวชิรยาโน วัดเลียบราชบำรุง บางซื่อกรุงเทพ 10800 ทางธนาคารเป็นธนาคารกรุงเทพสาขาวงสว่าง หมายเลขบัญชี 194 063 6374 ธนาคารกรุงเทพสาขาวงสว่างหมายเลขบัญชี 194 063 63 6374 ญาติโยม ทุกๆวันพุธนะเวลา 6 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มวันเสาร์ก็เช่นกัน 6 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มญาติโยมมาร่วมสวดมนต์กัน มานมัสการกราบไหว้พุทธเจ้า28พระองค์กัน หรือญาติโยมประสงค์ใช้หมอไพศาลศาสตร์นาคใช้พลังจักรวาลรักษาโรคภัยไข้เจ็บให้ ดึงสิ่งไม่ดีออกให้ก็มากันวันพุธวันเสาร์วันอาทิตย์ญาติโยมตั้งแต่ 9 โมงเช้าเป็นต้นไป วัดเรียบราบบำรุงญาติโยมอยู่วงสว่างเลยสี่แยกวงสว่างไปทางจังหวัดนนท์ญาติโยมประมาณ3ป้ายรถเมล์อยู่ซ้ายมือซอยกรุงเทพนนทบุรี 43 รถเมล์ที่ผ่านมีเบอร์ 30 เบอร์ 65 ป505 รถเมล์เบอร์ 18 วัดเรียบราบบำรุงญาติโยมอยู่วงสว่างเลยสี่แยกวงสว่างไปทางจังหวัดนนท์ญาติโยมประมาณ3ป้ายรถเมล์อยู่ซ้ายมือซอยกรุงเทพนนทบุรี 43 รถเมล์ที่ผ่านมีเบอร์ 30 เบอร์ 65 ป505 รถเมล์เบอร์ 18 อิติปิโสวิเสเส อิเสเสพุทธนามิอิเมนาพุทธตังโสอิโสตังพุทธปิติ ขอพระแม่ธรณีองค์เทพทั้งหลายองค์ธรรมทั้งหลายเทวดาทั้งหลายดวงจิตทั้งหลายดวงวิญญาณทั้งหลาย ในทุกภพภูมิทั่วทุกสารทิศจงมาร่วมอนุโมทนาบุญ ขอบุญกุศลทั้งหมดที่อาตมาภาพได้กระทำแล้วในชาตินี้จงสำเร็จเป็นธรรมทานอันเป็นทิพย์เป็นอริยทรัพย์นำให้พ้นจากทุกข์ทั้งปวงดังพระนิพพานของพุทธองค์ ขอพระแม่ธรณีองค์เทพทั้งหลายองค์ธรรมทั้งหลายเทวดาทั้งหลายดวงจิตทั้งหลายดวงวิญญาณทั้งหลายจงไปสู่ภพภูมิที่สูงขึ้นสูงขึ้น จนกว่าจะถึงความพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ดวงตาแห่งธรรมะบรรลุถึงพระนิพพานตลอดกาลนานเทอญ โอมปฐวีคงคาภุมมะเทวานะมามิหังนะมะพะทะ อาตมาภาพขอญาติโยมผู้ฟังรายการทุกท่านทุกคน จงเป็นผู้มีสติ ปัญญา สามารถในอัน รู้ธรรมะของพระผู้มีพระภาคเจ้า หลุดพ้นจากบาปทั้งปวงหลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวงนับตั้งแต่วินาทีนี้จนตลอดไป ในทุกภพทุกชาติเถิด พุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาด พระพุทธเจ้าย่างพระบาทอิติปิโสภควา พรหมจักรวาลปกป้องผองภัยบ้านเรือนมีสุขสำเร็จทุกอย่าง ขอให้ญาติโยมทุกๆคน จงมั่งมีสีสุข ขอให้ญาติโยมทุกๆคนจงมั่งมีสีสุข ขอให้ญาติโยมทุกๆคน จงมั่งมีสีสุขเอาไว้พบกับรายการธรรมะยาใจได้ใหม่ ในวันพรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้เจริญพร